สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียนบ้านฟ้าเหลื่อม โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลค่ะ
วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมที่น่าสนใจของทางโรงเรียนเรานั่นก็คือ
ข้าวต้มผัดความอร่อยแบบบ้านๆค่ะ
ข้าวต้มผัดความอร่อยแบบบ้านๆค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่กับคุณครูวรุณีจำบุญ ครูผู้สอนรายวิชา งานบ้านชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ ครูคะกิจกรรมการทำข้าวต้มผัดเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างคะ
อ่าวัตถุประสงค์นะคะที่ครูสอนให้นักเรียนทำข้าวต้มผัดก็คือข้าวต้มผัดเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นได้ทั้งขนมหวานเป็นทั้งอ่าประเภทอาหารทีนี้ในท้องถิ่นของเรานี่จะเป็นบุญเป็นงานเป็นเทศกาลอะไรนี้เรามักจะมีข้าวต้มผัดใช่ไหมคะครูก็เลยอยากให้นักเรียนรู้ว่าอ่าวิธีการขั้นตอนของการทำข้าวต้มผัดนี้ทำยังไงนะคะอ่าข้อสองก็คืออยากให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการในการทำงานกลุ่ม มีทักษะการทำงานกลุ่มนี้ต้องทำยังไงนะอันดับแรกเลยก็ต้องมีความสามัคคีมีความมุ่งมั่นในการที่จะทำให้งานให้สำเร็จนะคะ อันที่สามก็คือนักเรียนจบชั้นมสามแล้วบางคนอาจจะไม่ได้เรียนต่อนะคะมันก็สามารถไปต่อยอดทำเป็นอาชีพได้เพราะขนมข้าวต้มผัดนี้มันครูเห็นขายอยู่ตามตลาดมากมายเลยนะคะอันนี้ก็คือ วัตถุประสงค์สั้นๆนะคะที่ต้องการให้นักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ค่ะ
ตอนนี้เราก็ทราบแล้วนะคะว่ากิจกรรมการทำข้าวต้มผัดเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้าง เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำข้าวต้มผัด เราไปดูก่อนเลยนะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างค่ะ ข้าวเหนียว ใบตอง กล้วยน้ำว้าสุก กะทิ น้ำตาลทราย นำข้าวสารข้าวเหนียวไปแช่น้ำประมาณ สามชั่วโมง แล้วนำมานึ่งให้สุก ในขณะที่รอข้าวสุก เรามาเจียนใบตองเพื่อใช้ในการห่อข้าวต้มผัดค่ะ จากนั้นเตรียมกล้วยให้เป็นชิ้นพอคำ ใช้ทำไส้ข้าวต้มผัดค่ะ ตั้งเตาให้ร้อน นำกะทิไปเคี่ยวให้แตกมัน นำข้าวเหนียวที่นึ่งสุกไปผัดกับน้ำกะทิค่ะ เราอาจจะเพิ่มถั่วดำเพื่อเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับข้าวต้มผัดค่ะ เราก็จะได้ข้าวเหนียวที่จะนำไปห่อข้าวต้มแล้วค่ะ การห่อข้าวต้ม เรานำใบตองที่เราเตรียมไว้ และนำกล้วยที่เตรียมไว้มาวางบนใบตอง แล้วตักข้าวเหนียวที่เราผัดไว้วางบนกล้วย จากนั้นเราพับเป็นกลีบให้สวยงาม เมื่อทำเสร็จแล้ว เราก็นำไปนึ่งอีกหนึ่งชั่วโมง ข้าวต้มสุกแล้วพร้อมรับประทานแล้วค่ะ
เป็นยังไงคะ กิจกรรมการทำข้าวต้มผัดของพวกเรา ทั้งสนุกได้ความรู้แถมยังอร่อยอีกด้วยค่ะ
ถ้าทุกท่านชอบกิจกรรมของพวกเรา อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ